ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมอยู่กับนะครับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อพี่ป๊อกนะครับ พี่ป๊อกก็ปัจจุบันเป็นผู้บริหารสายการบินแห่งหนึ่งนะครับ ในประเทศเราเนี่ยนะครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับพอดีผม
ครับสวัสดีครับ
รู้จักอาจารย์จาก คลิปของอาจารย์นะติดตามอาจารย์มาหลายคลิปนะ
ครับ
แล้วผมเป็นคนชอบเก็บพระสมเด็จวัดระฆัง
ครับ
อันนี้เป็นพระซึ่งได้มรดกตกทอดมาจาก คุณทวดนะ
ครับ
คุณทวดผมก็จะมาจากให้คุณตาแล้วก็มาคุณแม่ในที่สุดก็มาถึงผมแต่ว่า ก็ไม่เคยเอาให้ ใครดูนะฮะเพราะว่าตัวเองมีความรู้ว่าถึงจะแท้ไม่แท้อะไรก็ตามก็เป็นพระที่มีคุณค่าทางจิตใจของผม
ครับ
แต่ให้เซียนดูถ้าเซียนบอกว่าไม่แท้ไม่ดีเราก็รู้สึกว่าเราขาดความมั่นใจแต่ว่าพระเนี้ยมันรู้ว่ามันมีอายุ
ครับ
พอสมควรเพราะว่าคุณทวดเนี่ยอายุต้องเก้าสิบกว่า
ครับ
อะไรเงี้ยอายุกว่าที่ท่านจะเก็บไว้ผมว่าพระนี้ก็มีอายุพอสมควร ทีนี้หลังจากที่ได้มาดูคลิปอาจารย์แล้ว ผมค่อนข้างมีความเชื่อมั่นเชื่อถือในหลักวิทยาศาสตร์ของอาจารย์ว่ามันสามารถพิสูจน์ได้ตามหลักความจริง
ครับ
ฮะไม่ใช่ว่าให้ใครดูแล้วดีไม่ดีโดยที่ความรู้สึกเขาเนี่ยผมผมผมจะไม่ให้ดูพระเด็ดขาดวันนี้ก็จำเป็นต้องมาเปิดเผยกับอาจารย์เพื่อเอาพระมาลองพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ดูว่า
ครับ
ตั้งแต่บรรพบุรุษที่เขาเก็บพระผมมาเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างก็เลยวันนี้ได้มีโอกาสโอ้
ครับ
จะกว่าจะเจอตัวอาจารย์ได้นี่ยากเย็นมากนะฮะ
ครับ
วันนี้ถือว่าโชคดีฮะได้ได้ได้มาเจออาจารย์แล้วก็สามารถที่จะเอาพระมาลองตรวจดูครับอาจารย์ครับ
ครับ ได้ครับ ครับ ก็ยินดีครับ อันนี้นะครับ ก็ ต้องขอบคุณมากครับที่ป๊อกที่ได้ นะครับ ให้เกียรตินะครับนำพระมา แลกเปลี่ยนนะครับ เรียนรู้นะครับ อันนี้พระองค์นี้นะครับ ที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ ก็คือเป็น อ่าเขาเรียกว่าเนื้อเนี่ย เราดูที่เนื้อก่อนนะครับ ต้นนะฮะ ออกจอนิดนึง นะครับ อย่างเงี้ยเราก็ต้องถอยโฟกัสมานะฮะเพื่อ ให้พอเห็นพระบ้างนะครับ เนื้อนะครับเป็นลักษณะของ อ่าเนื้อข้าวจะมีความหนึบนุ่มนะครับ
ครับผม
แล้วก็ มีผงเกสรอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเวลาเราดูจากภายนอกอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะพระเนี่ยแห้งนะครับ และสีเนี่ยก็ออกครีมนะครับ
ครับ
ออกเหลืองๆขาวๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์ที่หนึ่งของตรียัมปวายนะเพราะว่า ลักษณะเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือโอเคนะครับใบหน้าเนี่ยทรงผลมะตูมนะครับเกศจรดซุ้มนะครับแล้วก็มีเส้นอาสนะสองเส้น นะครับในหนังสือเรียกว่าเส้นบนเนี่ยนะครับเรียกเส้น นิสีธนะนะครับส่วนเส้นล่างที่อยู่เหนือ แข้งสิงห์นะครับฐานแข้งสิงห์เนี่ยนะครับ เรียกว่าเส้นบัวลูกแก้วนะครับมีสองเส้นนี้อยู่นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับเรามาดูปุ๊บเนี่ย เทียบสัดส่วนนะครับ สัดส่วน Golden Ratio นะครับ
ครับผม
พระองค์นี้นะครับก็ นะผมปรับ ก็อยู่ในสัดส่วนนะครับนะ อยู่ในสัดส่วน Golden Ratio นะครับ จุดตัดอะไรก็อยู่ในอยู่ในสัดส่วนเนี่ยพอดีนะครับ ถ้าเรียกตามท่านเตรียมประวายก็เรียกว่าสี่เหลี่ยมกลีบ
ครับผม
นะครับ
ครับ
แต่ถ้าว่ากันตามหลักของ อ่าทางด้านสถาปัตย์ก็คือเป็น สัดส่วนทองคำหรือ Golden Ratio นะครับทีนี้ เราก็เห็นได้ว่าพระเนี่ยมีกรอบกระจกชัดเจนนะครับถ้าว่ากันตามหนังสือเทียบกันเนี่ยตามหนังสือของท่านเตรียมประวายเนี่ยนะครับก็อยู่ในพิมพ์พระประธานแล้วก็อยู่ในพิมพ์นิยมของหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ อันนี้ ทดสอบแม่เหล็กหน่อยก็ได้ครับผมมาดูแล้วนะครับ
ครับ
พระคุณทวดนะครับ
ค่ะ
นะครับก็ นะครับ นี่ครับก็จะพบได้ว่ามีนะครับ
อ๋อ
แร่เหล็กอยู่ข้างในนะครับอาจจะเป็น
อันนี้เป็นเหล็กเหล็กที่เขาเรียกเหล็กไหลไผ่ดำอะไรป่ะอาจารย์ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ก็ เขาก็จะมีกลุ่มที่เรียกเป็นเหล็กไหลไพดำด้วยนะครับหรือเหล็กไหลเงินยวงคราวนี้เราต้องมาดูเนื้อ
อ๋อเหล็กนั่นเลย อ๋อครับ
นะครับว่าเราเจออะไรในเนื้อบ้างนะครับผมว่า สิ่งที่เห็นก่อนเลยนะครับองค์นี้ก็คือเขาเรียกว่า ไม่ได้เป็นองค์ครูตามนิยมที่คนเรียกแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยนะครับเรามองว่าเป็นครูของทุกคนได้เพราะว่าลักษณะเนื้อเนี่ยอะไรความนุ่มเห็นไหมครับ ความนุ่มต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น มวลสารที่มีข้าวผสมอยู่ กลุ่มกายอาหารเนี่ย <coughs> นะครับจะให้ความนุ่มออกมาที่ผิวนะครับเนี่ยแล้วเห็นไหมว่าลักษณะขององค์พระผมซูมให้ดูนะฮะ ดูธรรมชาติผิวนะฮะ ธรรมชาติคือ เนื้อเนี่ยไม่เท่ากันนะครับนี่เราเจอเม็ดทองเลยตอนแรกไม่เจอนะครับ
อืม ครับผม
อันนี้เรียกว่าการปรับโฟกัสนะครับผมก็จะผมก็จะโฟกัสให้ลึก
อ๋อครับ
อ่าพอเราเจอแล้วเนี่ยเราก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเข้าไปดูนะครับ อย่างเงี้ยลึกการลึกเนี่ยเราจะไม่เห็นองค์ประกอบอื่นนะครับแต่เราจะดูเฉพาะจุด
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมเม็ดทอง
อันนี้เป็นเม็ดทองคำนะครับ
อ๋อ
ซึ่ง เราดูเนี่ยเมื่อกี้เราขยายแล้วก็ยังมองค่อยชัดเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราก็ใช้กำลังขยายสูงสุดนะครับเข้ามานะฮะก็จะเห็นนะครับเนี่ยผมถอยออก นะครับถอยโฟกัสออก <coughs> นี่เป็นอะไรครับผงวิเศษคราวนี้ความนุ่มที่ถูกขับมาที่ผิวครับของข้าวเนี่ย แล้วก็มาอยู่ที่นี่ความมันนี่ก็มาจากน้ำปูนนะครับหรือแคลไซต์ที่เราเรียกกันนะครับ
ครับ
แต่เราจะเห็นได้ว่าพระเห็นไหมฮะ หนึกนุ่มมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือ
อืม
เนื้อเนี่ยไม่เท่ากัน
ครับผม
จะไม่ได้เรียบตึงนะฮะ ก็ไม่ได้หดแต่ว่ามีการ ยุบย่นหดเหี่ยวไม่เท่ากันนะครับในลักษณะเนื้อดูธรรมชาติก่อนนะเห็นไหมฮะ นะครับในความเป็นธรรมชาติ จะดูเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ แล้วก็พวกเนี้ยกลุ่มที่นุ่มนี่ก็คือเป็นมวลสารข้าวแข็งก็เช่นเดียวครับเห็นไหมฮะ
ครับ
คราวนี้ลักษณะอย่างองค์นี้เนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มเนี้ย คราบพวกนี้ก็เป็นกลุ่มแคลไซต์นะครับคือ ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีทุกองค์เพียงแต่ว่าองค์นี้มีเยอะ ให้เห็นชัดนะครับ และสวยงามด้วยนะเป็นธรรมชาติเลยนะ นะแม้แต่แม้แต่ตัวแคลไซต์เองเนี่ยครับ
อาจารย์ขอโทษนะไอ้คราบดำๆเนี่ยมันเป็นคราบเหมือนลาอะไรป่ะถึงถึงหรือว่าลักหรืออะไรหรือเปล่าฮะมันที่เนี่ยสีอันนี้
อ๋อครับเป็นลักษณะนั้นน่ะ น่าจะเป็นกลุ่มลักษณะกลุ่มพวกลักนะครับ
ลา
นะครับเพราะว่าถ้าเป็นลาเนี่ย น่าจะขึ้นยากในพระที่เป็นเนื้อ
เนื้อ
เนื้อปูนปลวกข่อยอันองค์นี้ก็มีมีปูนปลวกข่อยเป็นเป็นเป็นมวลสารหลักจากพิมพ์นะเพียงแต่ว่า
อ๋อ เป็น
เนี่ยอย่างเงี้ยเราเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพวกเนี้ยก็เป็นกลุ่มแคลไซต์เนี่ยที่ขึ้นมานะครับ
ครับผม
ดูภายนอกเราอาจจะดูเหมือนกับแป้งโรยพิมพ์
ครับ
แต่เนี้ยเราเห็นชัดเจนเห็นไหม มันมีการหดการ งอกแล้วกันครับจริงๆมันก็จะเรียกว่างอกเหมือนเคลือบอะถูกขับออกมา
อืม อืม
มันถูกขับออกไม่เท่ากันนะครับ เห็นไหมไม่เท่ากันส่วนซุ้มเนี่ยเราเห็นแล้วว่าลักษณะซุ้มผมถอยออกมานะครับ เนี่ย เนี่ยลักษณะซุ้มก็มีเขาเรียกว่าหดเหี่ยวยุบย่นย่อนะครับปกติ อันนี้ผ้าที่มีแคลไซต์เนี่ยเราจะยากตรงดูเนื้อมวลสารอื่นเมื่อกี้เราเจอทองมาแล้วนี่พระกำแพงนะครับ ก็ยังมีให้เห็นนะครับ นี่ก็ธรรมชาตินะครับเกศจรดซุ้มนะครับ
มีเห็นเม็ดดำๆเลยมั้ย
ใช่ครับอันนี้เป็นผงถ่าน ถ้าไม่ได้เงานะครับ แล้วก็ พระกำแพง ใบหน้าเราจะเห็นความธรรมชาตินะคือว่า ลักษณะของคราบปูนที่มาจากพวกแคลไซต์เนี่ยค่อยๆขึ้นมา ก็เหลือใบหน้าไว้นะ ใบหน้าองค์พระก็จะ ยังไงครับก็จะมีนุ่มคราวนี้คำว่าเป็นพระพิมพ์ที่หนึ่งของเตรียมเอาไว้คือว่าจะต้องเห็นคอครับ
อ๋อช่วงคอนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเราจะเห็นคอชัดเจนนะ
อ๋อครับผม
คือพระสมเด็จบางองค์เนี่ยคอจะหายไป ไม่ผิดก็เป็นพิมพ์ของเขานะครับ
อืม
และใบหน้าจริงๆเนี่ยเป็นผลมะตูมก็คือไม่ได้เป็นวงรีนะแล้วมีหูด้วยเห็นไหม
ครับ
อันนี้เป็นหูที่ลักษณะหูคนนะครับเป็นพระพิมพ์รัตนโกสินทร์อ่าเป็นพระพุทธรูปนะครับในยุครัตนโกสินทร์นะครับก็คือจะเป็นหูคนปกติ ไม่ได้เป็นหูยานนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่ผมบอกครับอย่างนี้ดูดูไม่เห็นเดี๋ยวเราเราถ่ายรูปอินเสิร์ตไปจริงๆแล้วจะมีเส้นเนี้ยนูนขึ้นมานิดนึง นะครับ
อืม
นะครับ
เห็นลาง
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปจะเห็นชัดนะครับสองเส้นนี่ก็จะเห็นสองขึ้นมาสองเส้นนะครับ
ๆครับผม
นะครับที่แข้ง ทีนี้เราเห็นจุดสำคัญสำคัญนะครับเนี่ยผงถ่าน
อันนี้ใช่ไหมผมถาม
ใช่ครับ ผงถ่านแม่พิมพ์นะครับ นี่พระกำแพงนะ ขึ้นเป็นอิสระนะครับ ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงนะเนี่ยองค์นี้ผงถ่านเยอะนะครับ ทองเราเจอไปแล้วพอเราถอยออกมาเราหาไม่เจอแล้วนะครับ เพราะเราซูมละเอียดมากนะครับ อันนี้เราก็วิธีการเนี่ยเราก็ต้องอ่านี่เล็กชายจีวรนะครับแต่โดนพวกแคลไซต์กินไปหมดแล้ว
อืม ครับ
อ่าไม่ได้กินนะเคลือบผู้ปิดเคลือบไว้นะมองไม่เห็นนะครับ
เคลือบ
นะครับ แข้งสัน จริงๆแล้วชัดเนี่ยเราเห็นปลายเท้านะครับ
อ๋อครับผม
อันนี้คืออยู่ในพิมพ์ที่หนึ่งปียังประวายนะครับ ลักษณะพระเนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่ามันจะสอบสอบก็คือจะตรง
ครับ
ค่อนข้างตรง อยู่ขวามือเราอยู่ซ้ายองค์พระนะครับ อันนี้เป็นแร่ เหล็กไหลนะครับ ซูมไปเนี่ย อันนี้เราขยายใช่ครับ
อันอันนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ อ๋อได้
วิธีการเราก็ต้องเพิ่มโฟกัสเข้าไปครับ เนี่ยนะ เห็นไหมครับ
อื ม
ขยายคำประเด็นคือว่าถ้าเรา ถ้าเราขยายเอาให้มันชัดไปอย่างนี้เลยเนี่ย เราก็จะดูไม่รู้เรื่อง เราต้องใช้วิธีการเจาะ เพราะฉะนั้นกล้องเนี่ย จะต้องสามารถดูขยายแบบเห็น องค์ภาพปกติได้ แล้วก็ดูเฉพาะจุดได้นะครับ
เจาะ
เจาะลงไปนะครับ
ครับผม
นี่เราเห็นในส่วนพวกนี้จะเป็นแคลไซต์แล้วชัดเจนนะครับ
ครับผม
ถึงบอกว่าแคลไซต์ไม่จำเป็นต้องมีทุกองค์นะครับ แต่ว่า องค์ที่มวลสารที่ใช่มีก็จะสวย
ครับ
นะครับ สวยตามสภาพนะครับ
อืม อาจารย์โทษนะอันนี้อันนี้คืออะไรนะฮะ
อันนี้
หินเทา
ในบันทึกเขาเรียกเป็นหินเทานะ
หินเทาใช่ไหม
ส่วนใหญ่กลุ่มที่เป็นอัญมณีก็จะมีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะองค์เฉพาะตัวนะครับ
อ๋อ ครับผม
จะมีก็จะมีนี่เจอทองด้วยนะ
เป็นทอง
แต่ว่าอย่างที่บอกครับ พออย่างเงี้ยปุ๊บเราซูมเจาะเข้าไป
อืมถึงจะเห็น
อ่า นะครับ
ใช่
เล็กมาก ขยายแล้วขยายอีก แต่ถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยเราดูไม่รู้เรื่องแล้ว เราต้องถอยออกกัน
ใช่
นะครับเพื่อเพื่อให้เห็นภาพรวมนะครับ
มองไม่เห็น
วิธีการดูนะ
ครับผม
ส่วนอย่างอื่นเราเห็นแล้วเนี่ยธรรมชาติขอบทั้งหมดเนี่ยมันมีการหดเหี่ยวยุบนะครับ อันนี้ถือว่าองค์นี้สวยนะครับ ธรรมชาติ
ครับผม
สีสวยด้วยนะครับ องค์พระนะครับ วรรณะสวย ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นลักษณะความไม่เรียบอย่างชัดเจนนะ
อืมครับ
เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ อันนี้แปลว่าองค์นี้นี่เคยลงรักมา
อ๋อครับ
เพราะว่าคราบดำเนี่ยรักเนี่ยเต็มเลย เนี่ยอย่างขอบเนี้ยนี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยการยุบหด
ครับผม
คือในหนังสือเตรียมประวายบอกว่าการตัดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเห็นรอยตัดต่อ ถ้าเห็นชัดเกินไปถือว่าตั้งใจ แต่เวลาแห้งมาเนี่ยมันจะเห็นรอยแยกเคียวขดเนี่ยชัดเจนนะครับ เราก็จะมองเห็นนี่ธรรมชาตินะมีพระกำแพงฝังไว้อยู่ด้วย
ครับผม
นะครับ
นี่ในในเนื้อที่ที่แตก
อยู่ในเนื้อที่แตกนะครับ ในขอบที่หดเหี่ยวนะเนี่ยครับ
อาจารย์ให้โทษนะอย่างนี้ที่ที่เขาเรียกกันว่ารอยปริอะไรพวกเนี้ยใช่ใช่ไหมฮะพวกพวกพวกรอยรอยที่ว่า
ใช่ครับ คือพระ
ตามหลักที่เคยเคยดู
พระสมัยใหม่จะแบบนี้จะไม่มี
อ๋อครับ
หนึ่งก็จะไม่นุ่มจะแห้งผงเลยนะฮะเพราะเขาก็มีเทคนิคนะครับ
ครับ
นี่วิธีดูอ่าคราวนี้เราดูเราดูเรื่องของ ตำแหน่งองค์พระนะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือตัวใบหน้าพระนะครับอก
อ๋อครับ
นะครับฐานเนี่ยจะต้องอยู่เลยซุ้ม
เลยสูงขึ้นมา
นะครับชัดเจนนะนูนต่ำนี่ผม อันนี้คอยิ่งชัดด้วยทำแบบนี้นะ
เห็นคอเส้น
อืมอืม
นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราเราเราก็จะเราก็จะเอาเส้นกรอบเนี่ยทับกันพอดีเพื่อให้รู้ว่าอ่าโอเค
ครับ ครับเห็นง่าย
นะครับเห็นนูนออกมานะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับเวลาเราดูเนี่ยก็ พูดง่าย ตำแหน่งที่หนึ่ง สองเนี่ยเป็นซุ้มนะครับสามนี่เป็นกรอบนอกสี่เป็นกรอบในนะครับห้าเป็นกรอบกระจก นะครับนี่ก็จะเป็นลำดับสัดส่วนให้เห็นชัดเจนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นี่นะ ชัดนะครับ เราก็จะอันนี้เราก็คือไล่มิติของพระนะครับก็ถือว่าองค์นี้นะครับ สวยครับ นะครับองค์ประกอบถือว่า ครบสมบูรณ์นะครับ ถ้าจะต้องหาอีกอย่างหนึ่งก็คือหาหยกแต่ไม่มีหยกแต่องค์นี้ก็มีหินเทานะฮะ อาจจะมีแต่ว่าเรา
โดนแคมไซต์ทับเป็นเนื้อ
อาจจะโดนทับนะครับหรือไม่ก็อยู่ในเนื้อพระนะครับ
อ๋อ
เราพยายามหาแล้วนะครับแต่ว่าโอเคเราก็เจอ
อืม
เจอส่วนสำคัญที่สำคัญการเจอเนี่ย ไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าด้วยมองนี้ไม่เห็น
ครับ
ไม่เห็นเลยครับเราก็ต้องใช้กล้องที่ขยายดูนะครับอันนี้ก็ ทดสอบนะครับ ดูลักษณะมวลสารนะครับขององค์พระนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ สวยนะครับ อย่างนี้เวลาเวลาเราไล่ไปครับอย่างที่บอกครับว่าองค์ประกอบสำคัญ พิมพ์ก็สำคัญ
ครับผม
บางคนบอกว่า ดูแต่เนื้อไม่ดูพิมพ์เลยเนี่ยก็ไม่ได้ คือบางทีเก่าเหมือนกันอะแต่ว่าพิมพ์ไม่ตรง
ครับ
หรือบางคนไปปลอมพิมพ์มาเราไม่ดูเนื้อเลยก็ไม่ได้อีกนะครับ นะครับอันนี้เราเห็นว่าเราเจอแคลเซียมสี่สิบเก้านะครับซิลิคอนสามสิบสี่นะครับ สามสิบเก้า เวลาสแกนมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอันเนี้ยที่บอกว่ามีเนื้อของผงเกสรอยู่ นะกับข้าวขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นแสดงลักษณะของซิลิคอนนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ เหล็กนะมีอยู่แค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวดูสแกนเสร็จก่อน
อืม
แม้ว่าแม่เหล็กจะดูดติดนะครับแต่ว่าแร่เหล็กจะมีไม่เยอะ
ครับผม
นะครับเป็นค่าค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะไม่ได้ตั้งใจนะครับ <coughs> นะครับ นะครับเหล็กก็เจออยู่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี copper นะครับสตรอนเทียม โมลิบดีนัมนะครับโมลิบดีนัมก็เป็นดินนะครับ copper ทองแดงเนี่ยไม่ได้เป็นส่วนของโลหะนะครับแต่ว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าดินอยู่ในดินนะครับ มีพาราเดียมนะครับก็โอเคนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมระหว่างสแกนเนี่ยเราเจอค่าซิลิคอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันหายไป คือต้องบอกว่าตัวนั้นเนี่ยซิลิคอนเนี่ยเป็นธาตุเบา
อืม
แต่ว่าถ้าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อลักษณะ กล้วยข้าวผสมอยู่แต่ถ้ามีไม่มากเป็นแค่ตัวประสานเนี่ยระหว่างสแกนเนี่ยเราจะต้องมองเห็น
อืมครับผมครับ
นะครับแต่ว่าถ้าค่าของปูนเปลือกหอยเนี่ยมีเยอะ ค่ามันจะดีดกลับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เทคนิคการดูเครื่องเนี่ยนะครับต้องดูระหว่างสแกนไปด้วยนะครับเราก็จะเห็นนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าผมไปเลือกกลุ่มที่มีเนื้อข้าวที่นูนมันก็อาจจะพบได้มากขึ้นนะครับก็ถือว่า
ครับ
สวยงามครับ
ครับ
ผมบอกครบนะครับเราทดลองครบทุกอย่างเลยนะครับเทียบสัดส่วนด้วยครับ
ได้ครับ
พี่ป๊อกเป็นไงบ้างครับดูแล้ว
ผมรู้สึกว่า มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะหลังจากที่ตัวเองก็มีความมั่นใจในส่วนตัวนะครับว่า
ครับ ครับ
พระจากประวัติเราที่เคยใช้มาคือเราไม่ได้ไปอะไรแต่ว่าด้วยด้วยอายุความเก่าเนี่ยเราก็พระเราก็มีอายุพอสมควร
ครับ
แต่ก็ไม่เคยให้ใครไปดูแล้วก็ใครมาตรวจสอบ จนมาติดตามคลิปของอาจารย์นะซึ่งผมว่าเป็นมันเป็นประโยชน์กับกับคนที่ชอบสะสมพระสมเด็จ
ครับ
นะฮะเราเอาหลักความจริงมาพูดกันวันนี้ผมก็รู้สึกขอบขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะครับที่ที่ได้ทำให้ผมเกิดความมั่นใจในพระองค์นี้และแขวนคออย่างห้อยคออย่างสบายใจมากขึ้นครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ ครับ ต้องขอบคุณครับสำหรับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ